สมุนไพรเสียงบรรยายเปิดเรื่อง พร้อมภาพหมอกคลุมภูเขา และเสียงระฆังวัดแว่วมาเศร้า ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ และการแข่งขัน ยังมีสถานที่หนึ่งที่เวลาเดินช้าลง และความสุขไม่ได้วัดด้วยสิ่งที่เรามีแต่ด้วยความสงบที่อยู่ในใจเรื่องราวของที่นี่ จะพาคุณกลับมาค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตที่เรียบง่าย การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสารคดีพุทธศาสนา แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมาบนยอดไม้ ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆของประเทศไทย เสียงนกร้องเบาๆคลอไปกับเสียงระฆังวัดที่ดังขึ้นบอกเวลาผู้คนในหมู่บ้านเริ่มตื่นขึ้นมา เพื่อทำกิจวัตรประจำวันแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงชัดเจนคือความเรียบง่ายในวิถีชีวิตที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนา ที่วัดเก่าแก่กลางหมู่บ้านพระภิกษุหลายรูปเริ่มออกบิณฑบาตแต่เช้าพวกท่านเดินอย่างสงบมือประคองบาตรและสายตาที่อ่อนโยนชาวบ้านก็นำข้าวปลาผักพื้นบ้านมาร่วมตักบาตรด้วยความศรัทธาภาพนี้สะท้อนถึงการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างสงฆ์และชาวบ้าน เป็นความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สารคดีเรื่องนี้ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่พิธีกรรม หรือศาสนพิธี แต่พาเราเข้าไปสำรวจแก่นแท้ของการอยู่ให้พอ พระอาจารย์รูปหนึ่งเล่าว่า การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่า เราต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่หมายถึงการรู้จักพอรู้จักหยุด และรู้จักมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่เรามีอยู่แล้ว เมื่อกล้องเคลื่อนไปตามเส้นทางชีวิตประจำวันเราจะได้เห็นพระเณรนั่งสมาธิภายใต้ต้นโพใหญ่เสียงลมพัดผ่านใบไม้เป็นดังบทสวดธรรมชาติเด็กๆวิ่งเล่นรอบๆวัดด้วยเสียงหัวเราะสดใสทั้งหมดนี้คือภาพของความสุขที่เกิดจากความสงบเรียบง่าย และไม่เร่งรีบ เมื่อวันทั้งวันดำเนินไปวัดเล็กๆแห่งนี้ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านไม่เพียง แต่ในแง่ของศาสนาแต่ยังเป็นแหล่งพักพิงทางใจสำหรับผู้ที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานชาวบ้านหลายคนหลังจากเสร็จจากงานในนาก็มักจะเข้ามานั่งเงียบๆในศาลาวัดฟังเสียงลมเสียงนก หรือบางครั้งก็นั่งสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ พระอาจารย์มักจะเล่าเรื่องสั้นๆ แต่กินใจเช่นเรื่องของชาวนาที่ทำนาไปเรื่อยๆ โดยไม่หวังความร่ำรวยแต่หวังเพียงให้ครอบครัวได้มีกินมีใช้ และมีสุขภาพที่แข็งแรงเรื่องเล่าเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่มากขึ้น แต่อยู่ที่ใจที่พอ ในสารคดียังมีการพาผู้ชมไปเห็นวิถีชีวิตของพระเณรที่ทำงานในวัดอย่างเงียบๆบ้างกวาดลานวัดบ้างหาบน้ำรดต้นไม้บ้างช่วยกันทำครัวทุกกิจกรรมดูเหมือนจะธรรมดา แต่ในความธรรมดานั้นแฝงไปด้วยสติการรู้ตัวในทุกการกระทำไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม กล้องยังพาเราเข้าไปในกุฏิหลังเล็กๆของพระเณรที่มีเพียงเสื่อหมอน และหนังสือธรรมะสองสามเล่มความเรียบง่ายนี้ตรงกันข้ามกับโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าและความเร่งรีบแต่กลับทำให้เกิดคำถามในใจของผู้ชมว่า แท้จริงแล้วเราต้องการอะไรมากมาย หรือเพียงแค่ความสงบในใจ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าความเงียบสงบก็เริ่มเข้าปกคลุมวัดเสียงจักจั่นและกบเขียดแทนที่เสียงนกยามเย็นพระเณรนั่งล้อมวงสวดมนต์เป็นเสียงประสานก้องกังวานไปทั่วศาลาไม้เก่าแก่แสงเทียนที่ริบหรี่ส่องให้เห็นใบหน้าที่สงบเยือกเย็นของแต่ละรูป หลังการสวดมนต์พระอาจารย์เมตตาให้โอวาทสั้นๆ แก่ญาติโยมที่มาร่วมฟังธรรมท่านกล่าวว่า ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ใช่ชีวิตที่ขาดแคลนแต่คือชีวิตที่เลือกสละในสิ่งที่ไม่จำเป็นเพื่อเปิดพื้นที่ให้จิตใจได้พักและได้เห็นความจริงของชีวิตอย่างแจ่มชัด ผู้คนที่นั่งฟังต่างซึมซับคำสอนนั้นบางคนหลับตาน้ำตาเอ่อด้วยความรู้สึกปลดปล่อยราวกับได้ยินสิ่งที่ใจเฝ้าตามหามานาน ในตอนท้ายของสารคดีกล้องจับภาพพระอาจารย์เดินช้าๆบนลานดินเปียกชื้นหลังฝนตกเสียงรองเท้าแต่เบาๆกล้องสะท้อนภาพนี้บอกเล่าโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่าความสุขไม่จำเป็นต้องใหญ่โตไม่จำเป็นต้องวุ่นวายเพียงแค่การได้อยู่กับปัจจุบันอย่างสงบก็เพียงพอแล้ว แสงไฟจากกระท่อมชาวบ้านที่อยู่รอบๆวัดส่องวาบขึ้นมาชีวิตของผู้คนยังคงดำเนินต่อไปในความเรียบง่ายเหมือนสายน้ำที่ไหลไปอย่างไม่หยุดนิ่งแต่ก็ไม่เคยเร่งรีบ รุ่งเช้าวันใหม่มาถึงอย่างช้าๆเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งพระภิกษุออกเดินบิณฑบาตท่ามกลางสายหมอกที่ปกคลุมทุ่งนาบรรยากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆบนถนนลูกรังชาวบ้านที่เฝ้ารออยู่หน้าบ้านค่อยๆก้มลงกราบและตักบาตรด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความศรัทธา ในสารคดีเสียงบรรยายดังขึ้นว่าการให้ไม่ใช่เพียงการมอบอาหารแต่คือการแบ่งปันน้ำใจและเป็นการเตือนใจว่าเราทุกคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน กล้องค่อยๆซูมไปที่รอยยิ้มของชาวบ้านสูงอายุผู้หนึ่งหลังจากใส่บาตรเธอกล่าวเบาๆว่า ฉันไม่รวยอะไรแต่ทุกเช้าฉันได้ทำบุญฉันรู้สึกว่าหัวใจฉันมีความสุข ภาพตัดไปที่พระภิกษุรูปหนึ่งกำลังฉันภัตตาหารในบาตรเพียงเล็กน้อยไม่มีอาหารหรูหรามีเพียงข้าวผักต้มและแกงจืดธรรมดาแต่เต็มไปด้วยความสงบเรียบง่ายและพอเพียง สารคดีพาเราเข้าไปใกล้ชีวิตภายในวัดมากขึ้นเห็นเด็กสามเณรช่วยกันซักจีวรกวาดลานวัด และเรียนหนังสือธรรมะเสียงหัวเราะใสๆของเอเล็กตัดกับภาพความสงบทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ว่าความสุขนั้นมีอยู่ในความเรียบง่ายเสมอ ในช่วงบ่ายพระอาจารย์สอนเอนเรื่องใจท่านกล่าวว่า ถ้าใจเราวุ่นวายต่อให้มีสิ่งของมากมายก็ไม่พอ แต่ถ้าใจเราสงบแม้มีเพียงเสื่อผืนหมอนใบก็เพียงพอแล้ว คำสอนนี้กลายเป็นหัวใจสำคัญของสารคดีทำให้ผู้ชมเริ่มสะท้อนถึงชีวิตของตัวเองว่าทุกวันที่เราวิ่งตามสิ่งของหรือความสำเร็จเราอาจหลงลืมว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่ต้องการคือใจที่สงบเท่านั้นเอง ยามบ่ายในวัดอากาศอบอุ่นแต่อ่อนโยนเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ใหญ่กล้องจับภาพพระเณรนั่งเรียงกันใต้ศาลาไม้ฟังพระอาจารย์อธิบายพระธรรมบทสนทนาดำเนินไปอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังที่เปลี่ยนแปลงใจคนได้ พระอาจารย์กล่าวว่า เรามักคิดว่าการมีมากคือความสุขแต่ความจริงคือการวางลงการไม่ต้องถือสิ่งที่หนักเกินไปนั่นแหละคือการได้หายใจอย่างแท้จริง คำสอนนี้สะท้อนออกมาผ่านภาพชีวิตรอบๆวัดชาวบ้านที่กลับจากทำนาก็มานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่คุยกันด้วยรอยยิ้มเด็กๆเล่นกันโดยไม่ต้องมีของเล่นราคาแพงเพียงแค่ลูกมะพร้าวแห้งหรือก้อนหินเล็กๆก็เพียงพอที่จะสร้างเสียงหัวเราะ สารคดีตัดสลับไปยังภาพเมืองใหญ่รถยนต์ติดขัดแสงไฟระยิบระยับของห้างสรรพสินค้าและผู้คนที่เดินเร่งรีบเสียงบรรยายเปรียบเทียบว่า โลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบอาจทำให้เราหลงลืมว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลมันอาจซ่อนอยู่ในการใช้ชีวิตเรียบง่ายในทุกๆวัน ในยามเย็นพระภิกษุและเอนบางรูปช่วยกันรดน้ำผักในสวนวัดซึ่งปลูกไว้เพื่อเลี้ยงดูทั้งพระและชาวบ้านที่ขาดแคลนภาพนี้ชี้ให้เห็นถึงการพึ่งพาธรรมชาติและการใช้ชีวิตที่ไม่เบียดเบียนสิ่งอื่นมากเกินไป เสียงบรรยายกล่าวต่อว่า พุทธศาสนาสอนให้เรารู้จักความพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปเหมือนสายพิณที่ตึงเกินไปก็ขาดแต่ถ้าหย่อนเกินไปก็ไม่เกิดเสียงดนตรีชีวิตก็เช่นเดียวกัน ภาพสุดท้ายของช่วงนี้คือดวงอาทิตย์ตกดินหลังแนวเขาเสียงระฆังวัดดังขึ้นอย่างแผ่วเบาบอกให้ทุกชีวิตช้าลงอีกครั้ง กลางคืนในวัดเงียบสงัดแสงจันทร์ส่องลงมาบนยอดไม้ และเงาสะท้อนบนพื้นศาลาพระภิกษุนั่งสมาธิอย่างสงบใบหน้าของแต่ละรูปสะท้อนถึงความนิ่งที่ลึกกว่าคำพูดใดๆกล้องค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้เห็นเพียงลมหายใจเข้าออกช้าๆที่สม่ำเสมอ เสียงบรรยายกล่าวว่า ความเรียบง่ายไม่ได้เกิดจากการตัดสิ่งภายนอกออกไปเพียงอย่างเดียวแต่คือการทำให้ใจว่างพอที่จะรับรู้ความสงบที่มีอยู่แล้วในตัวเรา ภาพตัดไปยังชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งเคยทำงานในเมืองใหญ่แต่ตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตในหมู่บ้านเขากล่าวว่า เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าความสุขคือการมีเงินมีของหรูแต่ยิ่งได้มากเท่าไหร่ใจก็ยิ่งไม่สงบพอกลับมาอยู่ใกล้วัดผมได้เรียนรู้ว่าความสุขจริงๆคือการอยู่กับครอบครัวมีเวลาหายใจและใช้ชีวิตไม่ซับซ้อน เด็กๆในหมู่บ้านยังคงวิ่งเล่นรอบลานวัดแสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุส่องสว่างเล็กน้อยบนทางดินทุกภาพเต็มไปด้วยความอบอุ่นราวกับบอกผู้ชมว่าความสุขนั้นไม่เคยหายไปไหนเพียงแต่เรามักมองข้ามมัน เสียงพระสวดมนต์ดังก้องกังวานไปในความมืดรอบๆหมู่บ้านเป็นเสียงที่ทำให้คนฟังรู้สึกถึงความมั่นคงและปลอดภัย สารคดีทิ้งท้ายในช่วงกลางคืนด้วยภาพท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเสียงบรรยายช้าๆว่า ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ใช่การถอยหนีโลกแต่คือการหาความสมดุลระหว่างโลกภายในและโลกภายนอกเป็นการใช้ชีวิตที่เบาแต่กลับเต็มไปด้วยคุณค่า รุ่งสางวันใหม่เริ่มต้นขึ้นด้วยสายหมอกบางๆคลอเคลียยอดข้าวในทุ่งนาพระภิกษุและสามเณรออกเดินเรียงแถวบิณฑบาตตามเส้นทางเดิมทุกก้าวยังคงช้าสงบและเต็มไปด้วยสติชาวบ้านต่างรออยู่หน้าบ้านพร้อมอาหารง่ายๆที่พวกเขาตั้งใจทำตั้งแต่เช้ามืด กล้องจับภาพมือของหญิงชราที่กำลังวางข้าวสวยลงในบาตรเธอยิ้มด้วยแววตาอบอุ่นและพูดเบาๆว่าการให้ทำให้ฉันมีความสุขทุกวันไม่ว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหน หลังบิณฑบาตพระเณรกลับมายังวัดร่วมกันฉันภัตตาหารเช้าในความสงบไม่มีการพูดคุยมากนักมีเพียงเสียงช้อนกระทบกับบาตรเบาๆสารคดีสะท้อนให้เห็นว่าความสงบภายในนั้นไม่จำเป็นต้องอาศัยสิ่งเร้าเพียงแค่การอยู่กับปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว ยามบ่ายพระอาจารย์พาเณรและญาติโยมบางส่วนออกไปทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ในที่ดินวัดท่านกล่าวว่า ต้นไม้ก็เหมือนชีวิตถ้าเราดูแลด้วยใจที่เรียบง่ายใจที่ไม่เร่งรีบมันก็จะเติบโตและให้ร่มเงากับผู้อื่น ภาพเอเล็กๆกำลังหัวเราะขณะตักดินใส่ถุงเพาะกล้าเป็นภาพที่ตัดกับความจริงจังของโลกภายนอกแต่กลับสะท้อนความสมดุลได้อย่างงดงาม ยามเย็นชาวบ้านมานั่งฟังธรรมพระอาจารย์เทศน์สั้นๆว่าการใช้ชีวิตเรียบง่ายคือการเลือกไม่แบกของที่หนักเกินไปเราทุกคนต่างเดินทางอยู่บนเส้นทางเดียวกันความสุขไม่ได้อยู่ที่การวิ่งให้เร็วที่สุดแต่อยู่ที่การเดินอย่างมีสติและได้เห็นดอกไม้ริมทาง ภาพตัดไปที่แสงอาทิตย์กำลังละลับหลังภูเขาสีทองส่องทั่วหมู่บ้าน และวัดเป็นภาพที่บอกโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่าความงามแท้จริงอยู่ในความเรียบง่ายเสมอ ค่ำคืนกลับมาอีกครั้งเสียงกบเขียดร้องระงมท่ามกลางทุ่งนากล้องแพนไปที่ศาลาวัดเล็กๆที่ยังคงมีไฟส่องสว่างอุ่นๆพระเณรนั่งสมาธิอย่างเงียบงันราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนอยู่เพียงชั่วขณะ เสียงบรรยายดังขึ้นอย่างช้าๆในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบการหยุดนิ่งอาจเป็นของขวัญล้ำค่าที่สุด ภาพตัดไปยังชาวบ้านหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งที่กลับมาจากตัวเมืองในวันหยุดพวกเขามานั่งสนทนากับพระอาจารย์ใต้ต้นโพใหญ่พระอาจารย์ถามเพียงคำสั้นๆว่า พวกเธอมีความสุขจริงหรือยัง ความเงียบเกิดขึ้นสักพักก่อนที่หนึ่งในนั้นจะตอบว่า เรามีงานมีเงินมีทุกอย่างที่อยากได้แต่ใจกลับเหนื่อยเสมอพอกลับมาเห็นชีวิตที่นี่มันทำให้เราได้คิดใหม่ ภาพนี้ตอกย้ำสารคดีว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การครอบครองแต่เกิดจากการวางลง รุ่งเช้าวันถัดมากล้องบันทึกภาพเด็กๆช่วยกันเก็บผักจากสวนวัดเพื่อนำไปประกอบอาหารในครัวเล็กๆพวกเขาหัวเราะสนุกสนานเสียงบรรยายกล่าวต่อว่า ความเรียบง่ายคือการได้อยู่ร่วมกันช่วยเหลือกันและหัวเราะด้วยกันโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใด สารคดีค่อยๆคลี่คลายเข้าสู่แก่นแท้ของเรื่องคือการค้นพบว่าการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ใช่เพียงวิถีของพระหรือชาวบ้านแต่เป็นทางเลือกของทุกคนที่จะหันกลับมามองใจตนเองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราตามหานั้นอยู่ใกล้เพียงแค่ลมหายใจ ภาพสุดท้ายของช่วงนี้คือพระอาจารย์ยิ้มอ่อนโยนขณะกล่าวว่า ชีวิตที่แท้จริงไม่ต้องซับซ้อนความสงบคือความสุขที่เราหลงลืมไป เช้าวันใหม่แสงแรกของดวงอาทิตย์ส่องผ่านยอดไม้กล้องจับภาพพระภิกษุกำลังนั่งสมาธิที่ระเบียงกุฏิเงียบงันแต่สง่างามเสียงลมอ่อนๆและเสียงไก่ขันกลายเป็นดนตรีธรรมชาติที่ไม่ต้องการการปรุงแต่ง หลังจากบิณฑบาตพระอาจารย์นั่งสนทนากับชาวบ้านกลุ่มเล็กๆที่มาร่วมทำบุญท่านกล่าวว่า แท้จริงแล้วความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเพียงแต่ใจเรามักถูกความอยากบดบังจนไม่อาจมองเห็น กล้องค่อยๆตัดไปยังวิถีชีวิตในหมู่บ้านชายชราค่อยๆจูงควายไปยังทุ่งนาหญิงสาวกำลังตากผ้าไว้ริมรั้วไม้เด็กๆเล่นวิ่งไล่กันอย่างสนุกสนานภาพเหล่านี้ธรรมดาแต่กลับทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ว่าความสุขนั้นเรียบง่ายเพียงใด ในช่วงบ่ายพระเณรช่วยกันทำความสะอาดลานวัดกวาดใบไม้รดน้ำต้นไม้ทุกการเคลื่อนไหวช้าๆเต็มไปด้วยสติเสียงบรรยายดังขึ้นว่า ทุกการกระทำไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดหากทำด้วยใจที่รู้ตัวก็กลายเป็นการภาวนา เมื่อเย็นมาเยือนญาติโยมบางคนกลับมานั่งฟังธรรมพระอาจารย์ยกถ้อยคำของพระพุทธเจ้ามาสอนว่า ความสุขที่ยั่งยืนไม่เกิดจากการได้ในสิ่งที่เราปรารถนาแต่เกิดจากการละความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด ชาวบ้านนั่งเงียบฟังด้วยใจที่สงบบางคนหลับตาราวกับปล่อยวางความเหนื่อยล้าของชีวิตเมืองที่เพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้าน กล้องปิดท้ายวันด้วยภาพพระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นกลางฟ้าแสงเงินย้อมผืนนาและหลังคาวัดอย่างอ่อนโยนเสียงระฆังยามค่ำดังขึ้นอีกครั้งเตือนให้ทุกชีวิตช้าลงและหันกลับมามองภายในใจ รุ่งอรุณอีกวันหนึ่งเสียงระฆังวัดดังขึ้น พร้อมกับเสียงสวดมนต์เบาๆที่แว่วมาจากศาลาใหญ่ กล้องแพนช้าๆไปที่พระภิกษุ และสามเณรนั่งเรียงรายอย่างสงบท่ามกลางแสงเทียนที่ส่องแสงริบหรี่ในความมืดก่อนฟ้าสาง เมื่อเสียงสวดมนต์สิ้นสุดลงพระอาจารย์กล่าวโอวาทสั้นๆว่า ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ในการฝึกใจให้เบาให้สงบ และให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ กล้องตัดไปยังภาพชาวบ้านในหมู่บ้านที่เริ่มต้นวันของพวกเขาหญิงชรานวดข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวเด็กๆหิ้วถังน้ำไปตักจากบ่อผู้คนยิ้ม และทักทายกันอย่างเป็นมิตรความสัมพันธ์อันเรียบง่ายเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคงทางใจ ที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก กลางวันพระเณรออกไปเยี่ยมบ้านที่อยู่ห่างออกไปในทุ่งนา เพื่อให้กำลังใจครอบครัวที่เพิ่งสูญเสียสมาชิกคนหนึ่งไปภาพพระอาจารย์นั่งเงียบๆเคียงข้างญาติโยมที่ร้องไห้สะท้อนให้ผู้ชมเข้าใจว่าบางครั้ง การอยู่เคียงข้าง โดยไม่ต้องเอ่ยคำใดๆ ก็คือการแบ่งปันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เสียงบรรยายกล่าวว่า ความเรียบง่ายไม่เพียงทำให้เรามีความสุข แต่ยังทำให้เราพร้อมแบ่งปันความสงบให้กับผู้อื่น ช่วงบ่ายกล้องจับภาพเด็กสามเณรฝึกเขียนอักษรบาลีด้วยสมุดเก่า และดินสอเล่มเล็กเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเมื่อเอนน้อยทำตัวอักษรผิด แต่พระพี่เลี้ยงกลับยิ้ม และค่อยๆสอนใหม่นี่คือการเรียนรู้ที่ไม่เร่งรีบเต็มไปด้วยความเมตตา ภาพสุดท้ายของวันคือพระอาจารย์เดินช้าๆไปตามแนวทุ่งที่มีพระอาทิตย์ตกอยู่เบื้องหลังเสียงบรรยายสรุปเบาๆว่า บางทีความหมายของชีวิตอาจไม่ได้อยู่ที่การวิ่งไปข้างหน้ายังไม่หยุดพัก แต่อยู่ที่การหยุดหายใจ และเห็นความงามของปัจจุบัน รุ่งเช้าวันใหม่หมอกบางคลอเคลียพื้นหน้าเสียงไก่ขันปลุกให้หมู่บ้านค่อยๆตื่นพระภิกษุ และสามเณรออกเดินบิณฑบาตตามเส้นทางเดิมเด็กๆวิ่งตามด้วยความสนุกสนานขณะผู้ใหญ่คุกเข่าก้มลงกราบก่อนจะใส่อาหารลงในบาตรด้วยความศรัทธา กล้องจับภาพใบหน้าที่เปื้อนยิ้มของชาวบ้านเสียงบรรยายกล่าวว่า ในความเรียบง่ายเราเห็นคุณค่าของการให้การรับ และความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกัน หลังบิณฑบาตพระเณรกลับมาฉันอาหารร่วมกัน ในศาลาเสียงช้อนกระทบกับบาตรเบาๆแทบ จะเป็นเสียงเดียวที่ดังขึ้นทุกคนตั้งใจอยู่กับอาหารตรงหน้า ไม่มีการพูดคุยฟุ้งซ่าน มีเพียงความสงบที่เต็มไปด้วยสติ ช่วงสายพระอาจารย์พาเอนน้อยไปช่วยกันซ่อมแซมรั้วไม้รอบวัดเอนบางรูปหัวเราะคิกคัก เมื่อทำพลาด แต่พระอาจารย์เพียงยิ้มอ่อนและกล่าวว่า การทำผิดก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ความสมบูรณ์แบบ ไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์แต่อยู่ที่ใจที่พยายาม ภาพนี้สะท้อนถึงวิธีการสอนที่อ่อนโยน และไม่เร่งรัด ซึ่งแตกต่างจากโลกภายนอกที่มักแข่งขันและกดดัน ยามบ่ายกล้องพาเข้าสู่บรรยากาศสวนผักหลังวัดพระเณรช่วยกันเก็บผักสดๆ เพื่อนำไปทำอาหารให้ชาวบ้านที่ยากไร้เสียงบรรยายดังขึ้นว่า การใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ใช่การอยู่เพื่อตนเองเท่านั้น แต่คือการมีใจแบ่งปันอย่างจริงใจ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินพระอาจารย์นั่งใต้ต้นโพใหญ่สนทนากับญาติโยมที่มาฟังธรรมเสียงท่านนุ่มนวลว่า หากเราวางความอยากลงได้ใจก็จะเบาความสุขก็จะเกิดขึ้นเองเหมือนน้ำใสที่หยุดไหลเชี่ยวจนเรามองเห็นความงามใต้ผืนน้ำกล้องปิดท้ายวันด้วยภาพดวงดาวระยิบระยับเต็มฟ้าเหนือวัดเสียงระฆังดังขึ้นช้าๆก่อนภาพจะตัดไปสู่ความมืดสนิท ฟ้าสางอีกครั้งแสงสีทองอาบทั่วทุ่งนาหมอกบางลอยเหนือยอดหญ้าพระภิกษุและสามเณรออกเดินบิณฑบาตด้วยท่วงท่าสงบผู้คนยังคงรออยู่หน้าบ้านเช่นเคยใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแม้ชีวิตจะไม่มั่งคั่ง เสียงบรรยายกล่าวว่า ในทุกเช้าที่พระเดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งการใส่บาตรไม่เพียงให้อาหารแก่พระแต่ยังหล่อเลี้ยงหัวใจของผู้ให้ด้วย หลังจากบิณฑบาตพระเณรมารวมกันที่ศาลาฉันอาหารที่เรียบง่ายเหมือนทุกวันข้าวผักต้มและแกงพื้นบ้านทุกคำที่ตักขึ้นคือการฝึกสติไม่ใช่เพียงการบริโภคอาหารแต่คือการเรียนรู้ที่จะพอเพียง กลางวันพระอาจารย์พาชาวบ้านบางส่วนเดินไปยังทุ่งนาเพื่อสอนการใช้ธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าท่านหยิบเมล็ดข้าวขึ้นมาแล้วกล่าวว่า เมล็ดข้าวเพียงหนึ่งเมล็ดสามารถให้ผลผลิตเป็นร้อยเป็นพันเมล็ดหากเราไม่เบียดเบียนธรรมชาติธรรมชาติก็จะเลี้ยงดูเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ภาพตัดไปที่ชาวบ้านกำลังหว่านข้าวเอนน้อยช่วยตักน้ำรดต้นกล้าเด็กๆหัวเราะขณะวิ่งเล่นรอบทุ่งนาเสียงบรรยายย้ำว่า ความสุขแท้จริงเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล ภาพตัดไปที่ชาวบ้านกำลังหว่านข้าวเอนน้อยช่วยตักน้ำรดต้นกล้าเด็กๆหัวเราะขณะวิ่งเล่นรอบทุ่งนาเสียงบรรยายย้ำว่า ความสุขแท้จริงเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล ยามบ่ายพระอาจารย์จัดเวลาสอนธรรมแก่เอนเล็กๆใต้ร่มไม้ใหญ่ท่านถามว่า ถ้าอยากมีความสุขต้องทำอย่างไร เอนน้อยตอบด้วยเสียงสดใสว่า ต้องยิ้มและแบ่งของให้เพื่อนครับ พระอาจารย์หัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า ใช่แล้วความสุขเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอย่างนั้นเอง เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ตกดินเสียงระฆังดังก้องไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้าน และพระเณรนั่งรวมกันในศาลาเพื่อสวดมนต์บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่นกล้องค่อยๆซูมออกแสดงภาพหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยภูเขาและท้องฟ้ายามเย็นที่ระบายด้วยแสงสีส้มทอง เสียงบรรยายทิ้งท้ายของวันว่า ความเรียบง่ายไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกของบางคนแต่เป็นหนทางที่ทุกคนเข้าถึงได้หากเรายอมช้าลงและหันกลับมาเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว รุ่งอรุณใหม่มาถึงเสียงระฆังดังแว่วท่ามกลางหมอกที่ปกคลุมหมู่บ้านพระภิกษุและสามเณรตื่นขึ้นเพื่อทำวัดเช้าแสงเทียนส่องสลัวในโบสถ์เสียงสวดมนต์ประสานกันก้องกังวานสร้างความสงบลึกซึ้งแก่ผู้ที่ได้ยิน หลังวัดเช้าพระอาจารย์พาสามเณรเดินออกไปทางเชิงเขาท่านชี้ให้เห็นสายธารที่ไหลเบื้องหน้าแล้วกล่าวว่า ดูสิน้ำไม่เคยยึดติดกับที่ใดมันไหลไปเรื่อยๆพบสิ่งกีดขวางก็เลี่ยงเมื่อใจเราเป็นเหมือนน้ำย่อมไม่ทุกข์ กล้องจับภาพสามเณรนั่งฟังด้วยความตั้งใจบางรูปยิ้มบางรูปครุ่นคิดขณะที่สายน้ำไหลผ่านก้อนหินเบื้องหน้าอย่างเงียบสงบ บ่ายวันนั้นชาวบ้านพากันมาทำบุญเล็กๆที่วัดพวกเขานำผักผลไม้และข้าวสารมาใส่บาตรจากนั้นนั่งฟังธรรมพระอาจารย์พูดด้วยเสียงนุ่มนวลว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่เกิดจากการรู้จักพอใจในสิ่งที่มี ภาพตัดไปที่หญิงชราคนหนึ่งยิ้มทั้งน้ำตาหลังจากฟังคำสอน เธอกระซิบว่า ฉันทำงานหนักมาตลอดชีวิต เพิ่งเข้าใจวันนี้เองว่าความสุขไม่จำเป็นต้องรอให้มีพร้อมทุกอย่าง เย็นวันนั้นเด็กๆในหมู่บ้านมาร่วมกับสามเณรกวาดลานวัดเก็บกวาดใบไม้เสียงหัวเราะผสมกับเสียงไม้กวาดที่เสียดสีกับพื้นกลายเป็นความงดงามเล็กๆของการอยู่ร่วมกัน เมื่อค่ำลงฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว พระอาจารย์นั่งสงบอยู่ที่ศาลาเสียงบรรยายกล่าวว่า ชีวิตที่เรียบง่ายมิได้หมายถึงการขาดแคลนหากแต่เป็นการปลดปล่อยตนเองจากความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นจนเหลือเพียงสิ่งสำคัญต่อจิตใจ กล้องค่อยๆเงยขึ้นจับภาพท้องฟ้ากว้างใหญ่เงียบงามเต็มไปด้วยหมู่ดาวระยิบระยับราวกับกำลังย้ำเตือนผู้ชมว่าความสงบแท้นั้นอยู่ไม่ไกลเลยหากเราหันมามองให้เห็น เช้าวันใหม่แสงตะวันโผล่ขึ้นจากเส้นขอบเขาพระภิกษุและสามเณรเดินแถวเรียงไปตามถนนดินในหมู่บ้านอีกครั้งชาวบ้านค่อยๆออกมาจากเรือนเล็กๆของตนด้วยความเคยชินแต่ในทุกเช้าการใส่บาตรไม่เคยกลายเป็นเรื่องธรรมดามันเต็มไปด้วยศรัทธาและความตั้งใจ เสียงบรรยายดังขึ้นว่า แม้การใส่บาตรจะเป็นกิจกรรมที่ทำซ้ำทุกวันแต่ทุกครั้งก็เป็นโอกาสใหม่ในการฝึกใจให้รู้จักการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หลังฉันเช้าพระอาจารย์พาสามเณรน้อยนั่งใต้ต้นโพใหญ่ในวัดท่านหยิบใบโพขึ้นมาแล้วถามว่า ทำไมใบโพถึงสั่นไหวได้ตลอดเวลา สามเณรคนหนึ่งตอบว่า เพราะลมพัดครับ พระอาจารย์ยิ้มแล้วกล่าวต่อ ใช่แล้วใจของเราก็เช่นกันหากยังเบาเหมือนใบโพย่อมหวั่นไหวไปตามลมแห่งโลกแต่หากฝึกจนตั้งมั่นได้ใจเราจะไม่ถูกพัดพาไปง่ายๆภาพตัดไปที่เอนน้อยนั่งนิ่งพยายามหลับตาฝึกสมาธิเสียงจิ้งหรีดและลมพัดใบไม้ดังแทรกเข้ามาอย่างกลมกลืน ยามบ่ายชาวบ้านชวนกันมาปลูกต้นไม้รอบวัดพระและเอนช่วยกันขุดดินหยอดเมล็ดพันธุ์รดน้ำทีละต้นต้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความร่วมมือเด็กๆวิ่งเล่นไปมาเสียงหัวเราะสดใสผสมกับเสียงจอบขุดดิน เสียงบรรยายกล่าวต่อว่าการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ได้แยกออกจากสังคมแต่เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลเมื่อเราช่วยกันสร้างสิ่งเล็กๆโลกก็จะงดงามขึ้นโดยไม่ต้องไขว่คว้าอะไรใหญ่โต เมื่อพระอาทิตย์ตกดินทุกคนกลับมารวมกันในศาลาจุดธูปเทียนสวดมนต์พร้อมกันเสียงสวดดังไปทั่วหมู่บ้านอีกครั้งและเมื่อเสียงเงียบลงทุกสิ่งกลับคืนสู่ความสงบ กล้องปิดท้ายวันด้วยภาพเปลวเทียนไหวอยู่หน้าพระประธานและเสียงบรรยายทิ้งท้ายว่า ความเรียบง่ายคือแสงสว่างที่พาใจออกจากความมืดมนเมื่อใจสงบชีวิตก็สว่างโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด เช้าวันใหม่ท้องฟ้าสีทองค่อยๆเปิดม่านออกจากหมอกพระภิกษุและสามเณรเริ่มต้นวันด้วยการสวดมนต์และนั่งสมาธิเสียงสวดมนต์ก้องในโบสถ์เก่าแก่คล้ายสะท้อนเข้าไปในหัวใจของทุกคนที่อยู่ในนั้น หลังบิณฑบาตและฉันเช้าเสร็จพระอาจารย์ชวนชาวบ้าน และสามเณรไปนั่งสนทนาธรรมใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดท่านกล่าวว่า ในชีวิตประจำวันเรามักวิ่งหาสิ่งที่คิดว่าจะทำให้เรามีความสุขแต่แท้จริงแล้วความสุขเกิดขึ้นเมื่อเราหยุดวิ่งและยืนอยู่กับปัจจุบัน ภาพตัดไปที่ชาวบ้านบางคนหลับตาฟังเงียบๆรอยยิ้มผุดขึ้นช้าๆราวกับเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำ ช่วงสายเด็กๆในหมู่บ้านพากันเข้ามาเรียนรู้กับพระอาจารย์ท่านสอนให้พวกเขานั่งสมาธิสั้นๆ เพียงไม่กี่นาทีเด็กบางคนหัวเราะคิกคัก เพราะทนนั่งนิ่งไม่ไหวแต่พระอาจารย์กลับหัวเราะด้วยและกล่าวว่า ไม่เป็นไรความสงบไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวมันต้องอาศัยการฝึกฝนทีละน้อยเหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆโต บ่ายวันนั้นพระภิกษุและชาวบ้านร่วมกันซ่อมแซมกุฏิเก่าหลังคาที่รั่วถูกปะใหม่ด้วยฟางสดทุกคนช่วยกัน โดยไม่แบ่งแยกวัยหรือฐานะภาพแสดงให้เห็นความสามัคคีอย่างเรียบง่าย เสียงบรรยายดังขึ้นว่า ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ใช่การแยกตัวออกจากโลก แต่คือการอยู่ร่วมกับผู้คน และธรรมชาติด้วยหัวใจที่ไม่ซับซ้อน ตกเย็นพระเณรและชาวบ้านนั่งรวมกันอีกครั้ง ในศาลาเล็กๆแสงแดดสุดท้ายของวันสาดลงมาทำให้ทุกใบหน้าเป็นประกายพระอาจารย์กล่าวปิดท้ายการสนทนาของวันว่า เราอาจไม่สามารถเลือกได้เสมอว่าโลกภายนอกจะเป็นเช่นไรแต่เราเลือกได้เสมอว่าจะทำใจเราให้เรียบง่ายหรือไม่ ภาพสุดท้ายของวันคือกล้องซูมออกไปเห็นหมู่บ้านเงียบสงบไฟตามเรือนส่องแสงอุ่นๆท่ามกลางท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว หลายวันผ่านไปภาพวิถีเรียบง่ายของพระภิกษุสามเณรและชาวบ้านยังคงดำเนินไปเหมือนเดิมไม่มีสิ่งใดหรูหราไม่มีสิ่งใดหวือหวาแต่กลับเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งที่ยากจะหาได้จากชีวิตเมืองใหญ่ เสียงบรรยายดังขึ้นช้าๆท่ามกลางภาพพระอาทิตย์ตกหลังภูเขา ความเรียบง่ายไม่ใช่การย้อนกลับไปหาความขาดแคลนแต่คือการกลับมาหาความพอดีเมื่อเรามีเพียงสิ่งที่จำเป็นใจเราก็จะว่างพอที่จะเห็นคุณค่าของทุกลมหายใจ กล้องตัดไปที่ภาพชาวบ้านยิ้มขณะใส่บาตรสามเณรหัวเราะกับเด็กๆพระอาจารย์นั่งสงบใต้ต้นโพทุกภาพเป็นเรื่องธรรมดาที่แฝงความงดงาม เสียงบรรยายทิ้งท้ายว่า บางทีความสุขอาจไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรายังไม่มีแต่อยู่ในสิ่งที่เราเคยมีมาตลอดเพียงแต่เราเพิ่งหันมาเห็นมัน ชีวิตที่เรียบง่ายจึงเป็นชีวิตที่แท้จริง ภาพสุดท้ายกล้องค่อยๆซูมออกเห็นหมู่บ้านเล็กๆวัดเก่าแก่และท้องฟ้ายามค่ำที่เต็มไปด้วยดาวเสียงระฆังดังขึ้นเบาๆปิดสารคดีอย่างสงบ